ถ้าหากว่าเราแกล้งจมน้ำต่อหน้าหมาที่ชอบว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจ หมาจะช่วยเราไหม อย่าเพิ่งจมนะจอยีชิงชองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วย
ประสบการณ์ดำน้ำ10 ปีไม่มีใครที่เจ๊ได้ช่วยไม่ได้
แพทไม่ต้องห่วงนะ จุ๊มเหม่งมาแล้วจิบจิบ
ถ้าเกิดเหตุการณ์คับขันและเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตหมาทั้ง3ตัวจะช่วยให้เรารอดได้ไหมเนาะ
เชื่อใจจุ๊มเหม่งได้เลย นี่แน่
โอ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan and Friends คราวที่แล้วเราทดสอบหัวใจวายใช่ไหม
เออ
แล้วก็หมามาช่วยเรา
ครับ
หรือเปล่า
ช่วยช่วยช่วยมีดมดมมีดมดมอยู่
ช่วยไหม ช่วยเนื่องจากหมารักกันว่ายน้ำ
เออ
เราก็เลยอยากจะทดสอบว่า เอ้ยรู้ว่า
นี่อยากช่วยอยากช่วยแล้ว
นี่อยากช่วยแล้วนี่อุตส่าห์ใส่ชูชีพจะให้ตัวเราเบาๆเผื่อหมาจะดึงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแป้นลองจมน้ำดูซิว่าหมาจะช่วยเราหรือเปล่า คือให้สองตัวเนี้ยอยู่ข้าง
เออ
เราจะได้ให้เจไดเนี่ยโฟกัสกับแป้น
เออ
100% ทุกคนต้องไปก่อน เราจะให้เวลาหมาตัวละ5 นาทีถ้าเกิดว่าไม่ช่วยเราก็จะบอกว่าโอเค ยกเลิกเถอะผู้ทดสอบคนแรกคือเจไดเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวแป้นจะแกล้งทำเป็นจมน้ำเราต้องทำแบบว่าตกน้ำสมจริงสมจังเจได
เออ
มาเร็ว
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
เจไดลงตามว่ะ
ผมว่าเจไดมันต้องอยู่บนบกก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้
มาเราทำเป็นตกน้ำก่อน
เนียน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 ก่อนเฮ้ยเฮ้ยพี่แป้นตกอุ้ยพี่แป้นตกน้ำ เจได
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
รอแป๊บเจ๊ด้อยมาแล้ว เอ้ยลงยังไงดี
เจไดช่วยด้วย โอ้โห
เกาะเจ๊ด้อยไว้นะ
โอ้โห
สุดยอด
ไม่ถึง1 นาที พี่แป้นยังมีชีวิตอยู่
เจไดช่วยฮะ
ช่วยภายในกี่วิ
ไม่ต้องคิดเลย
10 วิ
มาตอนนี้ก็ถึงคิว ใจดีแล้วความหวังอันลิบหรี่มากเพราะใจดีไม่มีความสนใจในตอนนี้ โอเค
จมแบบทุรนทุรายเลยนะพี่
โอเคมาเลย โอ้ยใจดีช่วยด้วย
เดี๋ยวมาช่วยนะหาตะกอแป๊บหนึ่ง
ใจดีช่วยด้วย ใจดีใจดี ใจดี ใจดีช่วยด้วย
จอดีมาแล้วอุ้ยลื่น
ใจดี
อุ้ยลื่น จับใจดีไว้
โอ้ยใจดีมาช่วยด้วย แต่ใจดีช่วยเราไม่ได้
โอ้ยใจดีเหนื่อยแล้ว
เพราะใจดีว่ายน้ำไม่แข็ง นี่เกาะใจดีไม่ได้
เหมือนพี่จะพาใจดีจมอ่ะพี่ โอ้
โอ้ยมันต้อง ลากเราไป ใจดีก็ไม่ไหว สรุปโอเค ใจดีช่วยเย
โอ้โห
้ โอ้แสดงว่าใจดีก็รักเรา
เฮ้ยแต่มันช่วยไวกว่าที่คิดนะ
ไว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 
ผมว่าพี่ต้อง จมทุรนทุรายกว่านี้
อ๋อโอเคโอเคได้
รอดูจุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่งเราต้องอยู่ได้โดยที่ไม่มีตะกร้อลูกนี่คือการมาเล่นน้ำไม่ได้เล่นตะกร้อมาจุ๊มเหม่งมาจุ๊มเหม่งมานี่เลย
ความหวังหมู่บ้าน
ไปแล้วนะ เอา จุ๊มเหม่งช่วยด้วย จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งช่วยด้วย
โอ้ยแป้นแกงจมมาเปล่า
จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งช่วยด้วย จุ๊มเหม่งจุ๊มเหม่ง
เอ๊ะตะกร้อไปไหนนะ
โอ้ ตายแล้วป่าน
จะช่วยดีไหมนะ
จุ๊มเหม่งช่วยด้วย
ไว้ก่อนละกัน
จุ๊มเหม่ง ช่วยด้วยจุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่ง
ช่วยตัวเองไปก่อนนะ
ขอแถมมาก จุ๊ม
เอาไงดีวะ
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จุ๊ม
ทุรนทุรายไม่พอ
จะช่วยดีไหม
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่ต้องทุรนทุรายกว่านี้
นะ
จุ๊มเหม่ง โอ้ย จุ๊มเหม่ง จุ๊มขี้แตกอีก
แป๊บอุ้ยอย่าหันกล้องมาสิ
ขี้แตกด้วยอ่ะโอ้โหมี จุ๊บแม่
อ้าว แล้วเตะกล้องโกโปรทิ้งด้วยเมื่อกี้สายพันธุ์จุ๊มเหม่งนี่ช่วยคนได้ไหม
ช่วยไม่ได้ว่ะ
หรือว่าพี่ดึงดูดความสนใจมันไม่มากพอ
มันมองพี่แค่ประมาณ2 วิอ่ะคือหันมามองแล้วก็
ขึ้นเองแล้วกันแป้น ลาก่อน
จื้อเหม่งมาแล้ว
โอ้ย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 
อยู่ไหนนะอุ้ยตะกี้ยังเห็นอยู่เลยแวบ
มันไม่ได้ช่วยแล้วตอนนี้
อันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไร
จมตะเกาะ
อยู่ไหนนะ อุ้ยเจอแล้วตะกอจุ๊ม บาย
จุ๊มเหม่งก็ ผิดหวังเล็กน้อย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรคือจุ๊มเหม่งเขาอาจจะยังเด็กอยู่เขาแบบ
โอเค
ให้อภัยได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้พี่แป้นไม่มีตัวตนอยู่บนโลกแล้วนะพี่แป้นไปเกิดใหม่แล้วนะจากฉากเมื่อกี้ ไปหวัดเรียบร้อย
ใช่คือถ้าเกิดรอนานขนาดนั้นคือไปแล้วตุยแล้วอ่ะ
พี่แป้นจมทุลงทุลายจม สำลักแล้วพ่นน้ำขึ้นฟ้าพ่นน้ำขึ้นฟ้า สำลัก
ใครวะ โอ๊ยไอ้โจ๊ก
ขออีกสัก10 วิ10 วิ 10 วิอีก10 วิไปเอ็กซ์10 วิ
งามงาม
พอแล้ว มีกันเบรกด้วยอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยจุ๊บเอง
โอ้ยจุ๊มเหม่งช่วยจุ๊มเหม่งช่วยเฮ้ยจุ๊มเหม่งช่วยแล้วจุ๊มเหม่งช่วยแล้ว
ไปจิ้วเมง
การทดสอบของเราวันนี้ผู้ชนะได้แก่ จุ๊มเหม่ง
อีกแล้วเหรอ ชนะจากอะไรวะ
ให้เรารอนานที่สุด คือเจไดเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ช่วยเราใจดีก็ช่วย
ใจดีก็ช่วยมันทุลักทุเลคู่อ่ะ
สรุปจุ๊มเหม่งคือผู้ชนะอีกแล้วค่ะ
เจไดบอกกูทำเพื่ออะไร ท้อเลย
วันนี้ผู้ชนะคือเจได เย้ เก่งมากเลยใจดีก็เก่งนะ
แล้วเนี่ยแล้วคนเนี้ย
ท้อเลยเดี๋ยวต้องทำพินัยกรรมก่อนแล้ว
อ๋อ ลองใจว่าจะขึ้นมาเองได้ไหม อะไรว่าลองใจซ้อนลองใจอ๋อโอเค
แล้วแบบมีขี้แตกด้วยอ่ะแบบรุ่นจัดโอ้ยขี้แตก โอเควันนี้ก็สนุกมากเลยอยากดูทำอะไรอีกคอมเมนต์บอกมาเยอะๆนะโอเควันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายผู้ชนะของเรา
ไปช่วย
โอ้โห
ทีมงานเองเราอยากรู้นะคือถ้าพี่เอลงไปบ้าง หมาจะเป็นยังไงนะ จมน้ำพี่เอจมน้ำ
ลงมาช่วยหน่อยแล้ว เบรกมาแล้วนะแล้วลงมาช่วยหน่อยแล้วเบรกมาแล้ว ยกมานี่ก่อนแล้วจุ๊บมานี่ก่อนแล้วมาช่วยหน่อยก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้ว จุ๊บมาช่วยหน่อยก่อน
ได้ข้อสรุปไหมครับคุณแป้น